ทุกคนนะครับเราอยู่ในเกมเซเว่นไนน์เองนะครับ โอเค เราอยู่ในเกมเซเว่นไนน์นะครับ ซึ่ง ที่ผมเล่นเกมนี้เพราะอะไรเลยครับเพราะมีคนขอนะครับคือติ๊กนะครับติ๊ก Channel คือว่า ผมจะมาแนะนำ ตัวใหม่ครับ นี่ครับ
I've already told you.
นี่นี่คือร่างอเวครับ
Elegance is all that matters.
แล้วก็ตัวใหม่อีกตัวครับ ที่จริงมันออกไปตั้งนานแล้วแหละ ผมเอามาให้ดู ซึ่งผมก็มีร่างสี่กับร่างห้าเอ้ยร่าง
จงพินาศไปซะ
ร่างสี่ดาวกับห้าดาวนะครับ อันนี้ร่างโอเอ็ก
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
โอเค จะไปสู้ครับ
Fight with honor, perish with honor.
โอเค อุ้ยตัวฟีนิกซ์ โอ้ อีอีวันเอาไว้จะเพิ่งใช้ โอเคครับโซ่ ครับ เริ่มแรกผมจะไม่ใช้ skill ผมจะให้มันโจมตีโจมตีธรรมดาเลย แล้วตอนที่สองผมจะใช้ skill คีย์พลังครับ อี ครับ ร่างวะ ยกที่สองครับผมจะใช้คีย์พลัง ซึ่งคีย์พลังนี่จะทำให้มึนครับ มึนหัวตุ้ยตุ้ยตุ้ย แล้วจากนั้นอย่าเพิ่งใช้เบเบตนะครับให้โจมตี โจมตีให้ตายครับและใช้อันที่สาม โอเค ครับบอสครับ ออฟโต ต่อจากนั้นนะครับผมจะใช้ นี่นี่นี่ ครับ แล้วตามด้วยนี่ แล้วก็ต่อด้วยยมทูตครับ นี่ครับคือผลลัพธ์ของผม ผลลัพธ์ของผมที่ผมชนะ แต่เจอไอ้ตัวนี้ไม่ชนะหรอกครับ
Dance to this burning rhythm.
บอกว่า ตัวนี้ไม่มีวันตายครับเพราะมันเป็นแบบเก็บคะแนน โจมตีเท่าไหร่หกสิบปียังไม่ตายครับ
Grim
จะได้คะแนนเยอะก็เพื่อทำให้มันมึนแล้วก็จัดการทีเดียวรวดครับ แล้วถ้าฆ่าผมตายแล้วผมก็แพ้แน่นอน แน่ ผมเกลียดท่านี้มาก
Eye of the storm!
Dance to this burning rhythm.
อ้าวเฮ้ยจะตายจะตาย
Cease to
สิบสิบสิบ
Meet your end.
เอ๊ะเราเหลือสามตัว ถ้าเกิดโคเตล่าตายผมใช้ฟูนิกเลย
From the shadows, perish!
แล้วตายแล้วตายแล้ว ตายไปแล้วแล้วผมก็ใช้ ผมสู้ไม่ได้โอเค เริ่มแรกผมก็ใช้ท่านี้นะครับ ต่อด้วยท่านี้ครับ
Rise! Phoenix of Fire! Dance to this
ตูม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 
Dance to this burning rhythm! Rise! Phoenix of Fire!
หนึ่งต่อหนึ่งครับ แค่ฮึแค่ฮึไม่ได้ครับ อ้ ว เออ ตายแน่ แน่
Follow my path.
โอ้ได้ ได้แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าเองครับ
Fight with honor, perish with honor.
ก็ผมก็ได้ที่ เอ่อ ที่สามนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูตัวนะ โอ้
I will show you the power of
มีชุดคอสตูมนะครับ แต่
You rookies are no match for me.
ก็ได้ น้อยกว่าผมนะครับ เดี๋ยวดูมีตัวอะไรบ้าง โอ้เขามีตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็นี่ นี่ครับ
For the seven knights!
จะให้ดูตัวนี้ หมด
The world is within my grasp.
นี่คือตัวที่เขาได้ เป็นไงครับ
Grant me your
เวกสามตัว
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
แล้วผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะครับ เขาชื่อว่า เอ่อ คาโม่ใช่ไหมคาม่าครับ คาโม่
Unfortunate karma awaits you.
โอเครู้จักแล้วเจ้าตัว
Test your might here.
โอเคครับ ผมก็จะไปสู้อารีนานะครับ โอเค one two three go
Follow my path.
ทำไมมันนิยมกันใช้ตู้ดาบทุกจัง ซึ่งผมก็ใช้ เพราะว่ามันเป็นอมตะ โอ้ยสองตัวจิ๊บจี๊ด ง่ายๆสบายหายห่วง แค่แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยเพราะมันเล่นให้อัตโนมัติ
Eye of the storm!
ดูพลังผมเอากลายเป็นอมตะแล้ว เละแน่ครับ เพราะผมมีเซล่าแล้วมันก็มีเซล่า แล้วผมก็ไม่ตาย
Cease to exist. Meet your end.
ตัวเคียวผมตีแรงโคตร
Follow my path. Follow my path.
อุ้ยมือเธอ โอเคครับ
May delivers good news!
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Follow my
ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากเล่นก็โหลดเล่นได้นะครับ พิมพ์แค่พิมพ์ว่า เซเว่นไนน์หรือจะโหลดแบบเกาหลีก็แล้วแต่คุณนะครับ ผมไม่เกี่ยวด้วย สวัสดีก็ บ๊ายบายครับ